สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ อีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นที่ดินวิวเขา อยู่ใกล้ศูนย์เรียนรู้ เชิงเกษตรและวัฒนธรรมภูกะเหลี่ยง จังหวัดนครนายกนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ แยกจากถนนศรีนาวา ผ่านศูนย์เรียนรู้เชิงเกษตรและวัฒนธรรมภูกะเหลี่ยง จังหวัดนครนายก ไปถึงที่ดินประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ติดถนนสาธารณะ ติดคลองชลประทาน และคลองส่งน้ำขนาดเล็ก ที่รองรับน้ำจากคลองชลประทาน ปล่อยเข้าสู่พื้นที่ทำนานะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่จุดแรกกันเลยนะครับ คือจุดเขตแดนเริ่มจากตรงนี้นะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน จุดเขตแดนตรงนี้จะเป็นด้านขวามือของท่านนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ความยาวติดถนนประมาณ หกสิบ เมตร ยาวไปถึงด้านหลังของรถเก๋งที่จอดอยู่นะครับเนื้อที่ตามโฉนดนะครับ สิบเอ็ด ไร่ สามงาน หกสิบแปด ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นสสี่จ นะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ ติดคลองน้ำ ติดคลองชลประทานนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดเขตแดนนะครับ อยู่ข้างเสาไฟฟ้า อยู่ข้างแนวต้นไม้นะครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน หมู่บ้าน อยู่ใกล้ศูนย์เรียนรู้ เชิงเกษตร และวัฒนธรรมภูกะเหลี่ยง จังหวัดนครนายก ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดง เจ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายก แปด กิโลเมตร ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มาถึงที่ดินประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร เราเข้ามาชมในพื้นที่กันเลยนะครับ ถนนตรงนี้เป็นทางเข้าพื้นที่นะครับ เชื่อมต่อกับถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำขนาดเล็กนะครับ ที่รองรับน้ำจากคลองชลประทาน ด้านหน้าถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดินนะครับ ลักษณะที่ดินนะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบ เป็นที่นา การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร วิ่งบนถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดินเส้น สามศูนย์สี่เก้า พอท่านมาถึงสี่แยกประชาเกษมนะครับ ให้ท่านเลี้ยวขวาเข้ามาทางถนนศรีนาวา พอมาถึงถนนศรีนาวาแล้วนะครับ ให้ท่านเลี้ยวขวาอีกครั้ง วิ่งบนถนนศรีนาวาเส้น สามสองสามเก้า พอท่านมาถึงทางแยกภูกระเหลี่ยงนะครับ ให้ท่านเลี้ยวซ้าย วิ่งผ่านศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตรและวัฒนธรรมภูกระเหลี่ยงนะครับ เข้ามาถึงที่ดินประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ตรงนี้นะครับ ตรงคันดินยาวไปเป็นแนวเขตแดนด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ยาวไปถึง เสานะครับที่มีสีขาวๆที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนั้นคือ หลักเขตแดน ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินก็จะยาวกว่าด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ เพราะว่าด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะประมาณ หกสิบ เมตร แล้วก็ ยาวเข้าไปนะครับ ถึงบ้านหลังที่สองที่เรามองเห็นนะครับ ความยาวด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ที่ทางทีมงานของเรา ถ่ายวนๆหลายๆรอบนะครับ วนไปวนมานะครับ ให้ท่านได้เห็นความสวยงาม ของพื้นที่ เห็นวิวเขานะครับ เห็นบรรยากาศ ความงดงาม บรรยากาศที่ดี อากาศที่ดีนะครับ ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ทางทีมงานของเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปถ่าย ได้ถึงจุดหลักเขตแดนด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ เพราะตรงคันดินก็จะมีน้ำ เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะทำให้การถ่ายทำด้านหลังเข้าไปยากนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มีวิวเขาอยู่ใกล้เขานะครับ และยังมี คลองชลประทาน มีน้ำให้ทำการเกษตรนะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน สิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ท่านที่สนใจ ที่ดินวิวเขา ติดถนนติดคลองชลประทาน แปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ